ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา วันนี้คุณอ๋อมแอมส่งชื่อเรื่องมา น่าจะโหดเรื่องนี้นะฮะคุ้มผีพราย เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณอ๋อมแอมเลย
ค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงของหนูซึ่งอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์แบบ เรื่องราวเดียวกันกับแม่ของเพื่อนที่เขาประสบมาเมื่อสมัยก่อนนะด้วยค่ะ
น่าสนใจครับอยากฟังครับเกิดอะไรขึ้นครับคุ้มผีพรายเชิญเลยฮะ
คือเรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นน่ะหนูว่า ไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะเมื่อ30 เมษาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วบ้านเพื่อนเนี่ย เขาจะเป็นแบบว่า บ้านเขาอยู่ติดกับริมคลองนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีแบบว่าคันสวนคันอะไรเงี้ยประมาณ ถนนเลนถนนนึงอะค่ะ
ครับ
นะอยู่ติดคลองแล้วก็จะเป็นบ้านเพื่อน แล้วถัดจากบ้านมาด้านในก็จะเป็น บ่อปลาหลายๆบ่อนะคะซึ่งเขามีกิจการเลี้ยงปลาแล้วก็จำหน่ายค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
ครับ
แล้วทีนี้หนูก็ไปวันเกิดเพื่อนคือ
อืม
มีหน้าที่คือว่าเราไปทำอาหารไว้ให้ในงานนะคะ แต่แล้วทีนี้หนูก็ไปล่วงหน้าก่อนเวลาที่เขาจะกินมากินกันก็ไปช่วยทำอาหารเตรียมเสร็จนะคะรอให้คนมา
อืมอืม
หนูก็เดินแบบว่าเดินดูบรรยากาศรอบๆอะเพราะว่ามันเป็นบ่อปลาแบบเป็นติดคลองอะบรรยากาศมันก็ดีนะคะ
ครับ
แต่ซึ่งหนูก็เดินเดินไปเรื่อยๆซึ่งเพื่อนก็เตรียมนู่นเตรียมนี่อยู่แบบ นิดหน่อยอะค่ะหนูก็เดินเล่นทีนี้พอหนูเดินไปสุดทางที่ว่าติดกับ คลองนะคะ
อืม
ไม่รู้อะไรดลใจให้หนูแบบว่าเดินไปจุดจุดนี้พี่เป้
ครับ
พอถึงจุดที่หนูเดินไปนะคะ มันมีเสียงแว่วเข้ามาที่หูหนูตลอดเวลาว่า มาทางนี้มาทางนี้ซึ่งเป็นเสียงผู้หญิง
อืม ครับ
หนูก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นเสียงแว่วมาอย่างเดียวว่ามาทางนี้ทางนี้แล้วหนูก็เดินตามเสียงที่หนูได้ยินไปอ่ะ
อืม
หนูก็เดินไปเรื่อยๆเขาก็ พูดอีกว่าเดินมาทางนี้ลงมาทางนี้
ครับ
ซึ่งหนูแบบตอนนั้นน่ะหนูมีความรู้สึกว่าหนูได้ยินแต่เสียงคือหนูไม่รู้สึกว่าหนู ทำอะไรหนูเดินไปไหนหนูได้ยินเสียงแว่วเข้ามาที่หูอย่างเดียว
อืม
นะคะ และหนูก็มาสะดุ้งคือเพื่อนอ่ะ มาเห็นหนูพอดีตะโกนเรียกหนูดังลั่นเลย อีกประมาณ ก้าวเดียวได้มั้งหนูก็จะก้าวลงไปที่คลองอ่ะพี่เป้
อืมครับ
ซึ่งหนูว่ายน้ำไม่เป็น
อา
เนี่ย แล้วหนูก็มารู้สึกตัวหนูก็บอกเพื่อนบอกว่าไม่รู้ว่ามันได้ยินเสียงผู้หญิงบอกให้มาทางนี้เดินมาทางนี้
ครับ
แล้วก็เพื่อนก็เลยพาหนูเข้าไปที่บ้านไปเล่าให้แม่เขาฟัง แม่บอกว่ารู้ไหมว่าตรงนั้นน่ะเลยไปนิดเดียวว่ามันเป็น
อืม
เขาเรียกว่าคุ้มผีพราย ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยมันจะมีคนแบบหาปลาบ้างเด็กเล่นน้ำบ้างจะเสียชีวิตที่คุ้มเนี้ยเยอะ
อืม
ทุกปีนะคะ
ครับ
เหมือนแบบว่าเขาเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน
อืม
และแม่ก็เล่าถึงวันเรื่องของเขาเองนะคะว่า สมัยตอนที่เขาเป็นแบบ วัยรุ่น14-15เนี่ย เขาก็ไม่รู้แบบความที่เด็กวัยรุ่นนะคะ ก็ไปลงไปเล่นน้ำกัน ซึ่งแม่เพื่อนอ่ะก็ลงไปเล่นน้ำเขาด้วย แบบว่ายไปว่ายมาเนี่ยแม่เพื่อนเขาบอกว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนอะไรไม่รู้ดึงเขา นะคะ
ครับ
ลงไปที่ใต้น้ำ
อุ๊ย
แต่สิ่งที่แม่เห็นคือมันเป็นร่างผู้หญิงอ่ะผมยาวสยายในน้ำ
อืม
นะคะ แล้วก็พยายามกดเขาอยู่ แล้วตอนนี้เพื่อนที่เล่นน้ำกับแม่เพื่อนอ่ะอีกทีหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาก็ตะโกนเรียกผู้ใหญ่ให้มาช่วย แต่ก็เขาก็ได้ช่วยชีวิตแม่ขึ้นมาได้นะคะ
อืม
แล้วก็ มีพระบอกกับแม่เพื่อนว่า เขาต้องการจะเอาตัวตายตัวแทนอีกเพราะว่ามันจะต้องแบบมีคนเสียชีวิตตรงเนี้ย แทบทุกปีอะค่ะ
อืม
แล้วก็ พอถึง เวลาที่แบบเพื่อนมากินเลี้ยงวันเกิดนะคะเพื่อนคนอื่นนะมากินเลี้ยงวันเกิด ก็กินกินอยู่เงี้ยมันก็มีเพื่อนที่แบบเป็นสาวสองด้วยเป็นผู้ชายด้วย
อืม ครับ
และซึ่งคนมาเยอะพอสมควรห้องน้ำที่บ้านเพื่อนเนี่ย เหมือนประมาณว่ามันไม่เพียงพอที่แบบ ให้คนเข้าไปใช้อะค่ะเพราะว่า
อา
บางทีแบบเต็มอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ได้มีผู้ชายนะคะเพื่อนผู้ชายอ่ะ ก็ได้เดินไปทางนั้นอ่ะไป แบบไปปลดทุกข์อะค่ะ
อืม
นะ พอปลดทุกข์ได้สักพักหนึ่งยังไม่ทันเดินกลับมาเลย นะผู้ชายร่างเขาเป็นผู้ชายนะพี่ แต่เขากรี๊ดออกมาเสียงแบบผู้หญิงแบบดังมากเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนที่กินวันเกิดอยู่ก็วิ่งไปดู แล้วเขาบอกว่ามึงมาทำอะไรตรงนี้ มึงลบหลู่กูใช่ไหมอย่างเงี้ยกูจะเอามึงไป
อืม ครับ
จากงานวันเกิดที่กำลังสนุกสนานนะพี่ ก็แบบว่าก่อยไปเลยแล้วก็แม่เพื่อนอ่ะก็เอาพระมาคล้องนะคะของผู้ชายคนเนี้ย
อืม
แล้วก็พาเขาบ้าน ก็ไปนั่งคุยกัน ซึ่ง หนูก็ไม่รู้ดึงยังไงก็หนูหันหน้าไปทางหน้าต่างบ้านเพื่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งหน้าต่างตรงเนี้ย มันจะหันด้านไปทางด้านออกไปทางคลองที่หนูว่านะ เนี่ยก็คุยอยู่ หนูมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเข้ามาให้หนูเห็นที่หน้าต่าง
อืม
นะคะหนูก็ได้หยิบโทรศัพท์ของหนูอะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ่ายไว้เลยพี่
อุ้ย
ซึ่งหนูส่งพี่เป้แต่ มันไม่สามารถที่หนูไม่กล้าสามารถเอามาให้ลงได้เพราะว่า
เออ
กลัวมีปัญหาเพราะไม่ได้บอกกับเจ้าของบ้านเขาไว้อะค่ะ
อืมครับ
ซึ่งในภาพที่ปรากฏพี่เป้ก็เห็นนะคะ
ครับ
มันมีใบหน้าผู้หญิงอะ
อืม
สีเขียวปีเลยพี่ มายืนมองนอกหน้าต่างซึ่งนอกหน้าต่างอ่ะมันก็มีทางที่จะยืนได้
ครับ
ค่ะ นะคะเรื่องก็มีประมาณพี่เป้สั้นๆค่ะ
โอ้ย นะฮะแล้วรูปคนอมแอมก็ส่งมาให้ผมเนี่ยมันเป็น เดี๋ยวผมขอขยายรูปแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับมันเป็นเหมือนกับว่าคุณอมแอมเนี่ยถ่ายมันเป็นเหมือนกระจกเหมือนกับเป็นประตูใช่ไหม
ค่ะเป็นหน้าต่างกระจก
เออมันเป็นหน้าต่างกระจกเออมันเป็นหน้าต่างกระจกนะแล้วก็สิ่งที่มันสะท้อน
เป็นหน้าต่างกระจกค่ะ
มาจากกระจกเนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนกับ ตรงบริเวณ เหมือนกับเป็นแค่ใบหน้าคนขึ้นมานะฮะแล้วก็ลักษณะออกเขียวๆตรงจมูกตรงประมาณจมูกกับหน้าเนี่ยตรงลูกตาเนี่ยจะเขียวมากนะฮะ
ใช่เป็นใบหน้าสีเขียว
นะครับ แล้วก็ดวงตาทั้งสองข้างมันจะเป็นเหมือนกับลึกโบดำๆลงไป
ค่ะ
เออเฮ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ติดขึ้นมา อืม โหแล้วถ่ายรูปนี้มาได้
ตอนแรก ค่ะตอนแรกหนูกะว่าจะให้พี่เป้ลงเพราะนึกขึ้นได้ว่าหนูไม่ได้ขอทางนู้นเขาไว้กลัวมีปัญหาที่หลังเพราะว่า
ชัดเลยอืม อืมอืม
ทางบ้านเพื่อนเขาทำกิจการแบบบ่อปลาด้วยค่ะ
ครับโอ้ย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับก็น่าจะจินตนาการกันได้นะครับสำหรับหน้าตาที่ผมพูดถึงหรือคุณอมแอมพูดออกไปนะครับเป็นลักษณะแค่ใบหน้านะฮะแล้วก็มีใบหน้าของผู้หญิงเนี่ย ขาวๆ แล้วก็ปนเขียวๆตรงบริเวณ จมูกลงมาดวงตาแล้วก็ประมาณช่วงปากหน่อยๆแล้วก็ข้างๆเนี่ยจอกขาวๆน่ากลัวนะ เออ นะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่คุณอมแอม ไม่รู้เหมือนกันว่าในขณะนั้นถ้าคุณอมแอมตามเสียงนั้นไปอ่ะแล้วก็พลาดตกน้ำไปอ่ะ เฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่คือตอนนั้นที่หนูเดินไปหนูก็ไม่รู้สึกตัวนะพี่แต่มันมีเสียงแว่วเข้ามาในหูตลอดว่าให้มาทางนี้ให้มาทางนี้อย่างเดียว
อืม แล้วก็จุดนั้นที่คุณแม่บอกเลยว่ามันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าคุ้มผีพราย
คุ้มผีพรายค่ะเพราะว่าจะมีคนเสียชีวิตอย่างเงี้ยตรงนั้นเยอะ
อืมนะฮะแล้วก็ ผมเคยนะฮะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วก็เพื่อนในกลุ่มเล่นน้ำแบบเนี้ยเล่นน้ำกันอยู่ปรากฏว่ามันมีเสียงกรี๊ดขึ้นมาเลยก็คือผู้หญิงคนหนึ่งร้องกรี๊ดดังลั่นขึ้นมา พรวดขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็ร้องไห้ไปดูตรงบริเวณตรงช่วงประมาณน่องนะ มันเป็นรอยของมือเป็นรอยมือเนี่ยกำจ้ำเนี่ยกำลังแบบเหมือนจับแล้วก็มีรอยเล็บข่วนรูดลงมา ประมาณนั้นเลยพวกผมเนี่ยวิ่งขึ้นจากน้ำเลยลุกขึ้นจากน้ำมาขึ้นพรวดกันหมดเลย เออเหมือนกัน ถ้าจะบอกว่ามันเป็นรอยข่วนของสะพานหรือตะปูอะไรก็มันไม่น่าจะใช่อันนี้มันเป็นลักษณะของมือเลยเป็นเล็บมือเป็นเล็บมือเลยอะคุณอ๋อมแอ๋ม อืม
ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะฮะมาสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับคุ้มผีพราย
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากคุณอ๋อมแอ๋ม เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเพจ
ค่ะ
ของคุณอ๋อมแอ๋มที่ทำขึ้นเองเลยยังไงฮะ
ค่ะ ก็เป็นเพจที่แบบว่าเดินสายตามบ้านร้างสถานที่ร้างต่างๆนะคะ
ครับ
เพราะและเพจเนี้ย จะไลฟ์ทุกวันจันทร์กับพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่ง ค่ะ แล้วก็เมื่อวันพฤหัสที่ผ่าน
จันทร์กับพฤหัส อืม
ค่ะ วันพฤหัสที่ผ่านมาก็เริ่มไลฟ์เป็น EP แรกไปที่บ้านท่านขุนค่ะ
อืม
ซึ่งก็เจอจัดๆเหมือนกัน
แล้ว ติดตามเพจชื่อว่า
เพจชื่อว่าสายล่อผีค่ะ
สายล่อผีภาษาไทยนะ
สายล่อผี
พิมพ์ภาษาไทยเลยนะ
ภาษาไทยเลยค่ะ
สายล่อผี
ค่ะ
<laughs> นะครับก็เป็น
ค่ะล องเข้าไปดูได้ค่ะเพราะว่าเป็น EP แรกมันเพิ่งลงไปค่ะ
ครับ ได้ฮะใครที่ชอบสายนี้นะครับสายลุยล่าท้าผีบุกบ้านร้างบุกสถานที่ต่างๆที่มีประวัติ นะครับก็ไปติดตามมันได้นะครับที่สายล่อผีน้องของคุณอ๋อมแอ๋มนะฮะนะครับเดี๋ยวผมจบไลน์นี้ดิผมจะเข้าไปดูเหมือนกัน
แล้วก็ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะไปสถานที่ที่แบบติดอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ
บอกได้ไหมที่ไหน
เป็น วัดแห่งหนึ่งละกันคือวัดเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องศาลาเฮียนค่ะ
อืม อืมนะ ก็ขออีกทีคุณอ๋อมแอ๋มเริ่มกี่ทุ่มนะ
สองทุ่มครึ่งค่ะ
สองทุ่มครึ่งก็ยาวไปจนกว่าจะจบไลฟ์นะ
จนประมาณ สามทุ่มครึ่งจบอะค่ะ
อ๋อก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ
ใช่ค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคได้ฮะเดี๋ยวรอติดตามนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคุณอ๋อมแอ๋มแล้วก็ไปดูอีกรูปแบบหนึ่งจากเล่าเรื่องผีทีเนี้ยลุยสถานที่จริงแล้วนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะได้มีเรื่องผีมาเล่าให้พวกเราฟังกัน <laughs> นะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณอ๋อมแอ๋มก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะพี่เป้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ